สวัสดีค่ะ
What's this water for?
ตอนนี้มาถึง
What's this water for?
for drink ลูก
Is it to drink or is it for the
<laughs> for drink.
For the people there, the work there?
Yeah, they just give to you. เอออันนี้ที่วัดอรุณนะคะ วัดที่น้องโรสมาถ่ายรูป ซิม นี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ น้องโรสกับเบนนะคะ มาถ่ายรูป เอ่อ make up dress
Oh yeah, I remember. Um, I'm not sure how much they're paying for. I I say get one, you know.
สวยงามมากค่ะ น้องโรสกับเบนก็มาถ่ายรูปนะคะ แต่งหน้าทำผมแล้ว ก็ใส่
That's gonna be a good memory.
ชุดนะคะ
Hey?
นี่ you can you you want to do it? You can do it.
Or come there.
You want? They can they do your hair for you, hair and makeup นะ
So you wanna come?
But how long they gonna take?
Yeah, that's the thing. How long they're gonna take?
Ah, it's fine then.
You can come tomorrow.
Tomorrow we're busy.
No, busy tomorrow.
Paris.
Ah, oh, hair tomorrow.
Yeah.
You want you want me to ask?
Ah, it's fine.
I go ask how long they gonna take. ตอนนี้คนเยอะมากค่ะ คนมาถ่ายรูป อากาศเย็นสบายมากเลย อ่า ท้องฟ้า ครึ้มนิดนึง แต่ยังไม่มีฝน แล้วทีนี้ อ่า ลมก็เลยเย็นๆ ก็เลยอากาศดีมาก อากาศดีเวอร์นะตอนนี้ It's cool now ซิมไทย Very cool นะเนี่ยเอ๊ะ
So you can climb this building as well, if you want.
อ่า No.
Yeah, people's climbing that, see? Go up.
No, people can go climb to clean.
Oh, where is she run?
ตอนนี้คือน้องธัญญากับบ๊อบบี้อยากจะเช่าชุดค่ะ เช่าชุดถ่ายรูปประมาณนี้ก็เลยจะเข้าไปดูว่า ดูสิว่าจะยังไงเท่าไหร่ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก วัดอรุณราชววนารามนะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมาก เนี่ยคนเยอะมากนะตอนนี้นะ เพราะว่าอากาศเย็น อากาศเย็น สวย เดี๋ยวจะพาน้องธัญญาไปเช่าเช่าชุดนะคะ Good boy. โอ้ไม่เอาใครง่ายๆเลย
ไม่เล่นเลยเหรอ
ไม่เอาใครง่ายๆเลย โอ้ <laughs> ปากนี้ <laughs> ปากนี้ไม่เอา No no <laughs> no.
อืม โอ้ฮะฮะฮะ
Yeah,
ตอนนี้ชิมไทยกำลังจัดแต่งชุดนะคะไอแต่ไอเจ้าตัวเล็กเนี่ย แตะไม่ได้ค่ะ กินนมค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ใส่สวยๆแต่ง
Hmm?
อร่อยไหมลูก อร่อยนะนะอร่อยนะ ไม่ลองนะลูก
I need a diet.
เก่งมาก
I'm looking now my belly. I need a diet.
ฉันฉันอยากเดี๋ยวฉันจะต้องลดความอ้วนมาสันวะ
Too much food. No, no food diet.
โอเค โอเคค่ะ ไป
Done?
ไป
Yeah.
โอเค
You done? Let me see.
Turn round.
I
Turn round.
gonna put that on the please. Keep touching now my skin.